อยากสะดวกสบาย อยากขับแบบผ่อนคลาย อยากหมุนพวงมาลัยแบบสบายๆ ก็ต้องเป็นตัว แบรนด์ Ford นะครับ ซึ่งผมนั่งอยู่ตัว Ford Everest นะ คันนี้รู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจริงๆ เพราะว่าหนึ่งเลยพวงมาลัยดูครับ อันนี้คือค่อนข้างที่จะเบาเลยนะ เพราะว่ามันเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ แล้วก็พวก Entertain เนี่ย โอ้โห มาเต็มแล้วนะครับ ออปชันมาเยอะมาก มีแม้กระทั่งการแบบบอกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็น้ำมันจะหมดตอนไหนอะไรเงี้ยนะครับ ถือว่าตอบโจทย์แล้ว แล้วก็อีกอย่างที่ผมชอบก็คือมีการขับขี่แบบ ทุกสภาพ อ่าพื้นผิวของถนนเลยนะครับ เราสามารถปรับระบบได้ แล้วคันนี้ที่สำคัญก็คือมีเรื่องของตัวหลังคานะครับ ที่จะเป็นหลังคาตัว ซันรูฟนะครับ เห็นไหม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นซันรูฟตรงนี้ชุดนี้นะครับ เห็นไหมแล้วก็มูนรูฟอยู่ด้านหลังสุดนะครับ นี่ครับ อ่า ด้านหลังสุดมันก็จะเป็นหลังคามูนรูฟแล้วนะครับ เห็นไหม ยาวไปถึงเกือบเกือบที่นั่งตรงกลางเลย เห็นปะ เป็นรถ พี พี วี ที่น่าใช้พอสมควร นะครับ แต่ว่าบางคนก็จะติดเรื่องของอะไหล่นะครับ ซึ่งเรามีการดูแลเรื่องของเครื่องยนต์แล้วก็ชุดเกียร์สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรนะครับ เครื่องยนต์ก็อยู่ที่ สามสิบหก รายการ ชุดเกียร์อยู่ที่ สามสิบสาม รายการนะครับ โอ้โห อันนี้พูดตรงๆเลยนะ ว่ามันสบายจังเลย นะ ระบบไฟฟ้าเกือบหมดนะครับ ปรับเบาะไฟฟ้าทุกอย่างเป็นไฟฟ้าเกือบหมดเลย ระบบการถอยจอดนะครับ มีเรื่องของ parking sensor มาให้ นะ ก็อุ่นใจ แล้วเราไปดูโฉมหน้ากันนิดนึงนะครับ คันนี้มาในสีดำนะครับ อันนี้เป็น push start นะครับ ก็สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ push start อยู่ทางซ้ายมือ กุญแจเป็นประมาณนี้ นะครับ ผมว่าถ้าใครตามหารถที่เป็นแนวครอบครัวนะครับ ขับชีวิตประจำวันก็ได้ ออกต่างจังหวัดก็ได้ ลุยก็ได้ทุกอย่างนะครับ ตอบโจทย์ภายในคันเดียวจริงๆ ซึ่งคันนี้สภาพ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เรื่องของสี เรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับ สวยมาก แล้วก็เรื่องของแม็กยางนะครับ อันนี้จะทำให้ใหม่เกือบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจรถ พี พี วี หรือรถยนต์มือสองนะครับ ติดตามเราไว้ คอมเมนต์มาได้นะครับ ไม่ว่าจะติดเรื่องปัญหาเกี่ยวกับเอกสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะ หรือใครที่อยากจะมาลองสมรรถนะ หรือมาลองนั่งดูว่าเฮ้ยมันนุ่มหรือเปล่า มันดีจริงหรือเปล่านะครับ ร้านอยู่นิมิตใหม่นะครับ จังหวัดปทุมธานีนะครับ หรือใครมาไม่ถูกกดที่ที่อยู่นะครับ มันจะมี location มาที่หน้าร้านเลยนะครับ ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตไปละนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เจอกัน